นมัสการพระเถระปราชญ์ผู้รู้ นมัสการพระเถระปราชญ์ผู้รู้พระครูประดิษฐ์ศาสนการขอขานไข จะขอร้องแหล่ย่อๆพอเข้าใจ จะขอร้องแหล่ จะร้องแหล่เพียง จะร้องแหล่ ย่อๆจะร้องแหล่ ครับ นมัสการพระเถระปราชญ์ผู้รู้พระครูประดิษฐ์ศาสนการขอขานไข จะขอร้องเพลงแหล่ย่อพอเข้าใจจะขอร้องแหล่ย่อๆจะขอ ปราชญ์ผู้รู้ พระครูประดิษฐ์ศาสนการขอขานไข จะขอร้องแหล่ย่อๆพอเข้าใจ ในวันที่แสนยิ่งใหญ่ มากบุญญา วันที่11มิถุนาเวียนมาครบมาบรรจบครบอีกปีนี้แล้วนะ เป็นวันเกิดหลวงปู่จำนงฟ้าส่งมา ให้สืบศาสนา ขานบาลี ขานบาลีเราลิง ได้ไหมฮะพูดถึงสืบศาสนาท่องบาลีและขานบาลี ขานดีแล้วเนาะ ดีกว่านะคำจะโบราณกว่าจะขอร้องแลย่อๆพอเข้าใจ ในวันที่แสนยิ่งใหญ่ มากบุญญา วันที่11มิถุนาเวียนมาครบมาบรรจบครบวันที่10
ปีนี้แล้วนะ
เอามาบุญญาแล้วต่อฮะวันที่ใหม่ มากบุญญาแล้วก็ จะขอร้องแลย่อๆพอเข้าใจ ในวันที่แสนยิ่งใหญ่ มาบุญญา วันที่11มิถุนาเวียนมาครบมาบรรจบครบอีกปีนี้แล้วนะ เป็นวันเกิด <coughs> เป็นวัน มาบรรจบครบอีกปี แล้วท่านจ๋าดีกว่าไหม ที่เดิมครับ มาบุญญาวันที่11มิถุนาเวียนมาครบ มาบรรจบครบอีกปีแล้วท่านจ้า เป็นวันเกิดหลวงปู่จำนงฟ้าส่งมาให้สืบศาสนา ขานบาลีเป็นเจ้าวัดทุ่งตะอินถิ่นประเสริฐ เป็นเจ้าอาวาสหรือเจ้าวัดดีเป็นเจ้าอาวาสนะ อาวาสดีกว่านะ จะคำว่าเป็นมันมากกว่าเจ้าอาวาสเฉยๆก็ได้ไหมเนาะครับอ่ะ ขานบาลี แล้วท่านจ้า เป็นวันเกิดหลวงปู่จำนงฟ้าส่งมาให้สืบศาสนา ขานบาลีเจ้าอาวาสวัดตะอินว่าเจ้าอาวาสไหม <coughs> เจ้าอาวาสเจ้า วัดทุ่งตะอิน
เหมือนเดิมครับ
แล้วท่านจ้า เป็นวันเกิดหลวงปู่จำนงฟ้าส่งมา ให้สืบศาสนา ขานบาลีเจ้าอาวาสวัดทุ่งตะอินถิ่นประเสริฐ <coughs> เจ้าอาวาสเดี๋ยว เจ้าอาวาสวัดคำมันเกิน เจ้าอาวาสวัดทุ่งตาอินถิ่นประเสริฐ เป็นเจ้าวัดทุ่งตาอิน เป็นเจ้าวัด ก็ได้นะท่านเนาะเป็นเจ้าวัด เป็นเจ้าอาวาส เป็นเจ้าวัดทุ่งตาอินมันคำมันก็จะพอดี เป็นเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสวัดทุ่งตาอินเจ้าอาวาสวัดมันต้องรีบงับต้องรวบหน่อย
ตามสวยได้ไหมครับ
ได้อ่ะตอนได้เอาถ้าก็ร้องได้มันกลัวมันจะไม่สลวย
เป็น
ครับ
แล้วท่านจ้าเป็นวันเกิดหลวงปู่จำนงฟ้าส่ง
มาให้สืบศาสนาขานบาลีเจ้าอาวาสวัดทุ่งตะอินทินประเสริฐ เอ้ย เอ้ย เจ้าอาวาสวัดทุ่งตะอินสินนะท่อนสอง <coughs> ถิ่นประเสริฐจึงบังเกิด จึงบังเกิด เป็นเจ้าวาดวัดทุ่งตาอินทินประเสริฐแส ฮะ เดี๋ยว จึงบังเกิดกับ ได้บังเกิด เป็นเจ้าวาดวัดทุ่งตาอินทินประเสริฐจึงบังเกิดกับวัดวาสง่าศรี องค์หลวงปู่มากด้วยบุญบารมีเป็นศักดิ์ศรีแห่งเมืองจันทร์ตำนานชอง ฟังฮะอาจารย์
เป็นเจ้าวาดวัดทุ่งตาอิน
เจ้า
ทิน
เป็นเจ้าอาวาสเฉยๆ เอาผมเป็นไม่เอาเอาเจ้าอาวาสใช่ ครับ เจ้าอาวาสวัดทุ่งตาอินทินประเสริฐ โอ้ย โอ้ย เจ้าอาวาสวัดทุ่งตาอินทินประเสริฐจึงบังเกิดกับวัดวาสง่าศรี องค์หลวงปู่มากด้วยบุญ บารมีเป็นศักดิ์ศรีแห่งเมืองจันทร์ตำนานชอง ขอฟังอาจารย์
เจ้าอาวาสวัดทุ่งตาอินทิน ประเสริฐ
อาจารย์ มันย้ำที่เดิมไม่ใช่เนี่ย เอาเมื่อกี้ผมมาขานผมมายาวอีกทีนึงนะ แต่ลองฟังตั้งแต่ขานบาลีมาทีฮะ มันจะ แนวเอาแม่ถอยหลังไปอีกครับ ถอยหลังไปอีกครับ เอาขานบาลีฮะเพราะเหมือนจะ
เป็นวันเกิดหลวงปู่จำนงฟ้าส่งมาให้สืบศาสนา ขานบาลีเจ้าอาวาสวัดทุ่งตาอินทินประเสริฐ เอ้ย เอ้ย
อืม อ๋อ อ๋อ ให้ผมต่อตรงนี้นะเอาใหม่ใช่ไหมอ๋ออ่ะ เจ้า <coughs> เจ้าอาวาสวัดทุ่งตะอินทินประเสริฐจึงบังเกิดกับวัดวา สง่าศรี องค์หลวงปู่มากด้วยบุญ บารมีเป็นศักดิ์ศรีแห่งเมืองจันทร์ตำนานชองพระผู้มีแต่ให้ใจเมตตา ดังแผ่นฟ้าฉโลมจิต มิตรทั้งพ้องดุจดังร่มโพใหญ่ร่มไทรทอง
เป็นศักดิ์ศรีแห่งเมืองจันทร์ตำนาน
เนี่ย แห่งเมืองมันไม่ใช่ขอฟังย้อนเมื่อกี้นะอาจารย์
เจ้าอาวาสวัดทุ่งตะอินทินประเสริฐจึงบังเกิดกับวัดวา สง่าศรี องค์หลวงปู่มากด้วยบุญ
บารมีเป็นศักดิ์
ศรีแห่งเมืองจันทร์
ขออย่างเงี้ย
ตำนานชอง
ขอเป็นศักดิ์ศรีนะครับ <coughs> ฮะ
จึงบังเกิดกับวัดวา
สง่าศรี องค์หลวงปู่มากด้วยบุญบารมีเป็นศักดิ์ศรีแห่งเมืองจันทร์ตำนานชองพระผู้มีแต่ให้ใจเมตตา ดังแผ่นฟ้าฉโลมจิต มิตรทั้งพ้องดุจดังร่มโพใหญ่ ร่มใสทองสิทธิ์เนืองนองได้พึ่งพา อาศัยกัน เทพเจ้าเขาคิชกูฏองค์สุดท้าย <coughs> ฟังอาจารย์ฟังเมื่อกี้
บุญ บารมีเป็นศักดิ์ศรีแห่งเมืองจันทร์
เป็นศักดิ์ศรีอาจารย์ไม่
ตำนานชอง พระ
เป็นศักดิ์ศรีแห่งเมืองไม่ใช่อาจารย์ครับครับ
เจ้าอาวาสวัดทุ่งตะอินทินประเสริฐจึงบังเกิดกับวัดวา
กับวัดวา สง่าศรี องค์หลวงปู่มากด้วยบุญบารมีเป็นศักดิ์ศรีแห่งเมืองจันทร์ตำนานชองพระผู้มีแต่ให้ใจเมตตา ดังแผ่นฟ้าฉโลมจิต มิตรทั้งพ้องดุจดังร่มโพใหญ่ ร่มใสทองสิทธิ์เนืองนองได้พึ่งพา อาศัยกัน เทพเจ้าเขาคิชกูฏองค์สุดท้าย ง เอ้ย มันเสียงมันต่ำแล้วมันไม่สุด
คุณบารมีเป็นศักดิ์ศรีแห่งเมืองจันทร์ตำนานชองพระผู้มีแต่ให้ใจเมตตา ดังแผ่นฟ้าฉโลมจิต มิตรทั้งพ้องดุจดังร่มโพใหญ่ ร่มใสทอง